สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้แฟนบอล ChonburiFC ทุกท่านนะครับ มีความสุข แล้วก็ขอให้เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดแล้วก็กลับมา ช่วยกันเชียร์ให้ฉลามชล ไปสู่เป้าหมายนะครับ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับก็ใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้กลับโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็สุขภาพด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เราแฟนๆฉลามชลนะครับ ChonburiFC ทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ แฟนบอลฉลามชลทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวปีใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วก็สิ่งดีๆเข้ามา เชิญชวนแฟนบอลทุกท่านมา ร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็เราจะมีสิ่งดีๆให้กลับไปครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ